อ่าพามาชมครับตัวนี้เป็น Ntech สามพันหกร้อย อาร์ เอ็ม เอส อ่าสำหรับรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งแท่นอีกหนึ่งค่ายนะครับ Ntech สามพันหกร้อย ตัวนี้มีรุ่นไฟสีฟ้ากับไฟสีเขียวนะครับ สภาพก็ประมาณเลยสภาพเครื่อง พร้อมใช้งานทั้งสองแท่นนะครับขับสิบแปดนิ้วข้างละสองสบายๆข้างละสามก็เล่นได้นะครับสำหรับดอกวอยสี่นิ้วพอนะครับอย่าไปขับวอยห้าวอยหกเลย แอมสเปคนี้ราคานี้ วอยสี่ก็พอแล้วนะครับแนะนำเลย แท่นบนไฟเอาเอาเป็นไฟฟ้า ไฟฟ้าเนี่ยไม่มีตำหนิอะไรนะครับสภาพดีพร้อมใช้งาน ห้าพันห้าร้อย บาท ไฟสีเขียว ไฟสีเขียวมีตำหนิไฟวิ่งนะครับ น่าจะติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ สำหรับบางหลอด ทั้งสองข้างเลยอันนี้ขายถูกเลย สี่พันเก้าร้อย อ่าเครื่องพร้อมใช้งานทั้งสองแท่น โอเคครับราคานี้รับเองนะครับยังไม่รวมค่าจัดส่งค่าส่งลูกค้าออกเองนะครับอ่าโอเค